เมื่อกำแพงที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุดโดนเตะจนเป็นรูโดยฝีมือไททันแค่ตัวเดียว สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Attack on Titan ผ่าพิภพไททัน part หนึ่ง อันนี้จะเป็นฉบับหนังนะครับ ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเนื้อเรื่องในฉบับหนังเนี่ยค่อนข้างจะต่างจากฉบับมังงะและฉบับอนิเมะนะครับ คือตัวละครบางตัวก็จะมีไม่เหมือนกัน บางตัวในหนังมีในเมะไม่มี บางตัวในเมะมีในหนังไม่มี แต่ผมจะพยายามอธิบายเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเข้าใจมากที่สุดนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้ว ก็กอดถังป๊อปคอร์นให้แน่น แล้วก็ตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยครับ โดยหนังมันจะเริ่มมาที่มีเสียงชายคนหนึ่งนะครับ เขาจะเล่าว่าเมื่อหนึ่งศตวรรษที่แล้วอ่ะ มันมียักษ์ไททันอยู่ดีๆก็โผล่มาเว้ย แล้วแม่งก็มาไล่กินคนจนเกือบหมดโลกเลย แต่มันมีคนน่ะอยู่กลุ่มหนึ่งแม่งหนีมาได้ แล้วก็มาก่อตั้งกำแพงใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะ แม่งก่อตั้งปิดล้อมสามชั้น เพื่อที่จะไม่ให้ไททันเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเว้ย สภาพมันก็จะตัดมาที่ไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่มันกำลังยืนเก๊กอยู่บนลูกระเบิดตอร์ปิโดนะครับ ไอ้หนุ่มคนเนี้ยเขามีชื่อว่าเอเรนเป็นพระเอกของเรานี่เอง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าตัวไหนมีในอนิเมะผมจะเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดู ตัวไหนไม่มีผมก็จะบอกว่าไม่มีนะ แล้วก็จะมีเพื่อนของเอเรนอีกสองคนนะครับ ชื่อว่าอามินแล้วก็มิกาสะ สองคนนี้เขาก็จะมีตัวตนอยู่ในอนิเมะเหมือนกันนะครับ โดยเอเรนมันก็พูดกับเพื่อนมันว่า กูอะเบื่อโลกในกำแพงนี่แล้วพวกมึงไม่อยากออกไปนอกกำแพงกันบ้างเหรอ แต่เพื่อนก็ดูเหมือนแบบจะลังเลลังเลอยู่ เพราะว่ามีคนเล่ามาว่านอกกำแพงอะแม่งมีไททันกินคนอยู่เว้ย เอเรนแม่งก็ไม่เชื่อนะแม่งบอกว่าผ่านมาตั้งร้อยปีแล้วแม่งจะยังมีอยู่เหรอไททันกินคน โดยความสัมพันธ์ของทั้งสามคนค่อนข้างจะไม่เหมือนกับในอนิเมะนะครับ เพราะในเมะอะเอเรนดูเหมือนแม่งจะไม่สนใจมิกาสะเลยเว้ย คือแบบมิกาสะแม่งแอบรักข้างเดียวอะไรประมาณนั้นอะ ส่วนในหนังเนี่ยทั้งสองคนดูเหมือนจะเป็นแฟนกันเลยนะครับ ทั้งเอเรนแล้วก็มิกาสะ ส่วนอามินก็ปกติเป็นเพื่อน และทั้งสามคนก็ไปเห็นภาพที่มันสกรีนไว้บนระเบิดนะ คือแม่งเป็นระเบิดแต่แม่งสกรีนภาพผู้หญิงใส่บิกินี่แล้วก็เป็นรูปทะเล อามินก็บอกนี่ไงสีฟ้าๆนี่คือทะเลนี่แม่งอยู่นอกกำแพง เอเลนแม่งก็ยิ่งแบบอื้อหือยิ่งอยากออกนอกกำแพงใหญ่เลยแม่งก็รีบแบบเล้าเพื่อนแบบไปเหอะออกนอกกำแพงกัน จนสุดท้ายแล้วทั้งสามคนก็มายืนอยู่ตรงกำแพงแล้วนะครับ แต่ก็แบบกล้าๆกลัวๆนะว่าจะออกดีหรือเปล่า แม่งก็ลังเลอยู่นั่นน่ะ จนทหารมาเจอเว้ย ทหารก็มาจับพวกมัน พอเอเลนมันเห็นว่าทหารมันใช้ความรุนแรงกับมิกาสะใช่ไหม แม่งไม่รอช้าเลย เอเลนแม่งกระโดดเข่าลอยใส่ทหารคนนั้นนอนลงไปเลยเว้ยโคตรโหด พอเอเรนมันซัดกับทหารได้สักพักมันก็มีไอ้ลุงคนหนึ่งชื่อโซดะไว้เดินเข้ามาก็บอกหยุดไอเนี่ยกูรู้จักมึงต่อยสู้มันไม่ได้หรอกเอเรนก็เลยรอดจากการโดนทหารกระทืบเว้ยโดยไอ้ลุงโซดะเนี่ยมันไม่ได้มีในอนิเมะนะครับแต่มันจะมีคล้ายๆอยู่คนหนึ่งในอนิเมะชื่อว่าฮานเนสหัวทองทองเป็นลุงเหมือนกัน พอทั้งสี่คนยืนคุยกันได้สักพักใช่ไหมอยู่ดีๆมันก็แบบเหมือนมีแผ่นดินไหวเว้ยแล้วกำแพงมันก็สะเทือน พอทุกคนเงยหน้าขึ้นไปดูบนกำแพงใช่ไหมแม่งก็เห็นทันทีเลยเว้ยว่ามีไททันตัวหนึ่งอ่ะพยายามจะเตะกำแพงให้เป็นรูอยู่คือไททันตัวเนี้ยแม่งตัวโคตรใหญ่ โดยไททันตัวเนี้ยแม่งมีความสูงมากกว่ากำแพงอีกเว้ย และมันยังมีตัวตนอยู่ในอนิเมะอีกนะครับ โดยกำแพงนะครับจะมีความสูงทั้งหมดห้าสิบเมตร แต่ไอไททันตัวที่มันกำลังเตะกำแพงอยู่เนี่ยแม่งมีความสูงมากกว่ากำแพงอยู่ประมาณสิบเมตรเว้ยก็คือแม่งสูงหกสิบเมตรนั่นแหละ พอมันเตะกำแพงจนเป็นรูโบเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็ปล่อยพวกไททันน่ะเข้ามาวิ่งไล่กินคนในเมืองจนหมดเลยเว้ย พวกทหารก็พยายามจะต่อสู้กับพวกไททันที่หลุดเข้ารูมานะแต่แม่งแบบพอแม่งยิงปืนใหญ่ใส่ปุ๊บมันก็จะได้เห็นเลยว่าไททันน่ะแม่งงอกอวัยวะขึ้นมาเองได้เว้ยคือโดนยิงเท่าไหร่มันก็งอกกลับมาหมดเหมือนเดิม ยังไงก็สู้แม่งไม่ได้ภาพมันก็ตัดมาที่เอเลนกับมิกาสะที่กำลังหนีตายอยู่ในช่วงชุลมุนใช่ไหมมิกาสะมันก็เหลือบไปเห็นว่ามีเด็กทารกอะโดนทิ้งอยู่เว้ยมิกาสะมันก็เลยวิ่งกลับไปช่วย แต่เอเลนมันก็แบบกลับไปช่วยไม่ได้เพราะฝูงคนอ่ะมันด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 ันเอเลนเข้าไปจนเข้าไปอยู่ในบ้านที่ทุกคนมันหลบอยู่มิกาสะก็เลยโดนทิ้งอยู่ข้างนอก แล้วมันก็มีไททันตัวหนึ่งเดินตรงเข้ามาเพื่อที่จะมากินคนเลยเว้ยคือแบบทุกคนวิ่งหนีได้หมดเลยแต่มิกาสะมันเหมือนแบบมันไม่ไหวแล้วอะมันก็นั่งอยู่หนีไม่ได้ ไอ้ไททันตัวเนี้ยผมว่าหน้ามันคุ้นๆผมไม่รู้ว่ามันใช่ตัวเดียวกับในอนิเมะที่มันกินแม่เอเลนหรือเปล่าแต่ภาคนี้มันเอามากินมิกาสะแทนเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบภาพให้ดู แล้วก็นั่นแหละเรียบร้อยมิกาสะก็โดนแดกไปพร้อมกับเด็กเอเลนมันก็ทำได้แค่มองพอทุกคนในบ้านอ่ะแม่งไม่ยอมให้เอเลนเปิดประตูออกมาเว้ยทุกคนก็กลัวตายกันหมดพอมิกาสะโดนแดกไปเรียบร้อยแล้วทุกคนมันก็ยอมให้เอเลนมันออกมาเว้ยจริงๆก็ไม่ได้ยอมหรอกเอเลนมันแบบดิ้นออกมาจนได้อะพอเอเลนมันออกมาปุ๊บมันก็จะได้เห็นเลยว่าบ้านที่ทุกคนไม่เข้าไปแอบอะไททันแม่งมาเปิดหลังคาแล้วก็หยิบคนกินเป็นซูชิเลยเว้ยคือแบบแดกเป็นบุฟเฟ่แล้วภาพมันก็จะตัดมาที่สองปีให้หลังจากเหตุการณ์ที่ไททันมันบุกแดกคนที่กำแพงชั้นนอกนะครับ เราจะได้เห็นว่าอาร์มินกับเอเลนน่ะเข้าร่วมเป็นทหารหน่วยสำรวจที่ลุงโซดะมันบอกไว้เมื่อตอนแรกในระหว่างที่ทั้งสองคนมันกำลังต่อคิวเพื่อรับอาหารอยู่ใช่ไหมมันก็ไปเจอลุงโซดะเว้ยที่แม่งนั่งเมาอยู่ลุงมันเห็นทั้งสองคนยังไม่ตายมันก็ดีใจลุกขึ้นมากอดคอบอกทั้งสองคนมึงยังอยู่นี่ดีใจด้วยนะ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในโรงอาหารใช่ไหมมันก็มีไอ้ทหารขี้เก๊กคนหนึ่งเว้ยแม่งก็นั่งแล้วแม่งก็บ่นด่าคนอื่นไปเรื่อยเลย ไอ้คนเนี้ยมันชื่อว่าแจนและมันก็มีตัวตนอยู่ในอนิเมะด้วย และพอแม่งบ่นไปสักพักนะเว้ยมันก็เหมือนจะมีเรื่องกับอามินนะ แต่เอเลนแม่งเข้ามารับหน้าแทนมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนแม่งซัดกันในโรงอาหารพอซัดกันเสร็จแล้วทั้งหน่วยสำรวจเลยก็จะต้องทำภารกิจเว้ยโดยภารกิจอ่ะคือการขับรถออกไปกำแพงชั้นนอกเพื่อที่จะไปอุดรูที่ไททันยักษ์มันเตะไว้ โดยการอุดรูก็คือการเอาระเบิดไประเบิดกำแพงข้างบนเพื่อที่จะให้กำแพงข้างบนมันระเบิดแล้วก็ถล่มลงมาปิดรูอารมณ์เหมือนแบบปากถ้ำระเบิดแล้วแบบหินมันถล่มลงมาปิดรูอะไรประมาณนั้นพอเดินทางไปได้สักพักยังไม่ทันถึงไหนเลยทุกคนมันก็ได้ยินเสียงแปลกๆเว้ยหัวหน้าก็เลยสั่งจอดรถเพื่อที่จะลงไปเช็คดูพอลงมาสำรวจทุกอย่างมันก็ดูเรียบร้อยดีนะทุกคนก็เลยจะกลับขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางไปต่อ แต่มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ แม่งบอกได้ยินเสียงเด็กจากตึกเว้ยมันก็คือเฮียน่าคือผู้หญิงคนเนี้ยเขามีลูกเว้ยคือมันเป็นแม่ลูกอ่อนที่มาสมัครเป็นทหารนั่นแหละและเฮียน่ามันก็วิ่งเข้าไปในตึกเว้ยเอเลนมันก็เลยวิ่งตามไป พอเข้าไปในตึกเท่านั้นแหละแม่งเจอเลยไททันเด็กทารกแม่งกำลังแดกทหารอยู่เลยพอไททันเด็กมันมองมาเห็นเอเลนกับเฮียน่าใช่ไหมมันก็จะลงมาหาเลยเว้ยคือแม่งหิวอะ แต่มันดันตกลงมาจากชั้นสองทำให้แม่งร้องไห้จนไททันตัวอื่นๆที่อยู่รอบๆแม่งได้ยินแล้วมาโจมตีหน่วยทหาร และรถที่พวกเอเลนแม่งนั่งมาตอนแรกอะแม่งก็ดันไม่รอเว้ยคือแม่งแบบขับไปก่อนเลยแม่งกลัวตายจัดๆไม่รอไม่พอนะแม่งยังแบบตะโกนบอกให้ไปเจอกันที่ตึกข้างหน้านะถ้าพวกมึงรอดไปได้ทันใดนั้นแม่งก็มีคนบินมาช่วยเว้ย และคนที่มาช่วยเนี่ยแม่งโคตรเก่งแม่งมีชื่อว่าหัวหน้าหน่วยชิกิชิมะคือมันไม่ใช่หัวหน้าหน่วยหรอกในเรื่องมันจะบอกว่าคือผู้กองชิกิชิมะเว้ย มาพร้อมกับลูกน้องเบอร์หนึ่งที่เป็นผู้หญิงคนคนนั้นแม่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกแม่งก็คือมิกาสะเนี่ยแหละแต่แม่งแบบไป up level มาโดยไอ้ผู้กองชิกิชิมะเนี่ยมันไม่ได้มีตัวตนในอนิเมะนะทุกคนมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่ามันจะเอาชิกิชิมะเนี่ยมาแทนรีวายเว้ยเพราะในหนังมันไม่มีรีวายแต่มันก็แทนกันไม่ได้นะรีวายแม่งโหดกว่าเยอะพอเอเลนมันเห็นว่าลูกน้องของชิกิชิมะอ่ะมันคือมิกาสะเว้ยเอเลนแม่งก็แบบอึ้งไปเลยแบบทำอะไรไม่ถูกและไอ้ผู้กองกับมิกาสะแม่งก็บินหายไปเลยเว้ยคือช่วยเสร็จแล้วมันก็ไปเลยแล้วพอเหตุการณ์สงบใช่ไหมแม่งก็เอาอีกแล้วเว้ยไอ้แจนกับเอเลนแม่งซัดกันอีกแล้ว คือรอบเนี้ยแจนแม่งโดนท่าไม้ตายเอเลนเว้ยแม่งโดนเข่าลอยเข้าเต็มหน้าแล้วมิกาสะแม่งก็เข้ามาห้ามเว้ยเอเลนแม่งก็บอกเกี่ยวอะไรวะแม่งพูดออกมาแบบยันไม่ทันมองหน้าพอแม่งหันขึ้นมาเป็นมิกาสะแม่งก็แบบทำอะไรไม่ถูกเลยขอโทษครับขอโทษครับและไอ้ผู้กองแม่งก็เดินมาเจอเว้ยแม่งก็เหมือนแบบจะเห็นแววเอเลนทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสได้คุยกันสองต่อสองเอเลนมันก็เลยถามกับผู้กองว่าทำไมมิกาสะถึงเป็นแบบนั้นไอ้ผู้กองมันก็เลยตอบว่าเป็นนักล่าไททันน่ะเหรอ เอเลนมันก็ไม่ตอบอะไรผู้กองก็บอกกูอ่ะเป็นคนสอนให้มันเองมึงอยากจะฝึกบ้างไหมล่ะเอเลนมันก็บอกแน่นอนอยู่แล้วกูอยากจะฆ่าไททันไปให้หมดเพราะกูเกลียดไททันสุดๆภาพมันก็ตัดมาที่อามินที่กำลังนั่งคุยกับผู้หญิงในหน่วยอยู่ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็มีชื่อว่าซาชาแล้วก็มีตัวตนอยู่ในอนิเมะด้วย ซึ่งในเมะเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเป็นแค่เพื่อนกันนะครับ แต่ในหนังอ่ะมันเหมือนกับว่าปูมาให้ทั้งสองคนแม่งจิ้นกันจนจะได้เป็นแฟนกันอะไรประมาณนั้นอ่ะและในที่สุดเอเลนมันก็มีโอกาสได้คุยกับมิกาสะแบบสองต่อสองเว้ย เอเลนแม่งก็บอกกับมิกาสะว่ากูดีใจนะที่มึงยังไม่ตาย มิกาสะมันก็เลยสวนมาทันทีเลยว่ามึงดีใจเหรอ เด็กทารกในวันนั้นน่ะโดนไททันแดก แล้วกูก็เกือบโดนไททันแดกไปด้วยแต่ดีเป็นคนมาช่วยทัน มิกาสะมันก็เลยถกเสื้อโชว์รอยแผลเลยว่าเนี่ยกูโดนกัดตรงนี้นะโคตรเจ็บเลยมึงมาเป็นกูไหมเอเลนมันไม่ทันได้ตอบอะไรเลยนะไอ้ผู้กองแม่งก็โผล่มาเลยเว้ยและแม่งไม่ได้โผล่มาธรรมดานะแม่งโผล่มาแสดงความเป็นเจ้าของมิกาสะต่อหน้าเอเลนเลยเท่านั้นแหละพี่พระเอกของเราก็วิ่งออกมาร้องไห้ฟูมฟายอกหักเป็นพระเอกหนังไทยไปได้แล้วก็มีแม่สาวแม่ลูกอ่อนเดินออกมาปลอบเว้ยก็คือเฮียน่านั่นแหละคือไม่ได้ปลอบธรรมดานะปลอบด้วยการให้จับหน้าอกไปหนึ่งทีคือถอดเสื้อให้จับเลยพอทั้งสองคนกำลังจะซัดกันอย่างนัวเนียใช่ไหมแม่งก็มีไททันตัวหนึ่งโผล่มาดูดขาเฮียน่าออกไปเลยเว้ยคือแบบก็เอาไปแดกเลยเอเลนบอกกูยังไม่ทันดูดเลยมึงดูดก่อนกูเฉยไททันมันก็มาบุกที่พักของพวกทหารทันทีเลยเว้ยทั้งสองฝ่ายมันก็เลยสู้กันอย่างชุลมุนเลยและในขณะนั้นเองอ่ะแม่งก็มีโจรแม่งมาจากไหนไม่รู้ฝ่าดงไททันมายังไงก็ไม่รู้แม่งมาแอบขโมยรถขนระเบิดขับออกไปเฉยแต่โจรมันก็ไปได้ไม่ถึงไหนนะมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดขึ้นมาแย่งโจรขับรถเว้ยผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าลินนะครับคือในเรื่องอ่ะลินมันจะมีแฟนอยู่คนหนึ่งเว้ยคือหวานกันตลอดเลยแต่เมื่อกี้แฟนมันเพิ่งโดนไททันแดกไปครึ่งตัวเหลือแต่ท่อนบนมันก็เลยทำให้แบบกูไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วเอารถมากูจะขับไปชนไททันเท่านั้นแหละมันก็แย่งรถจากโจรมาแล้วมันก็ขับไปชนไททันจนรถระเบิดคือแบบเสียฟรีไปเลยอะและภาพมันก็ตัดมาที่เอเลนกับแจนที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกคือไอ้สองตัวนี้แม่งอยู่ด้วยกันไม่ได้และแม่งจะกัดกันอย่างเดียว แม่งก็คุยกันว่าจะเอายังไงดีแจนมันก็เลยบอกเอเลนมึงหนีไปเถอะไม่เป็นไรเอเลนแม่งก็โมโหบอกมึงจะหนีอย่างเดียวเลยเหรอแล้วมึงก็ขี้แพ้ไปตลอดชีวิตแล้วกันและเอเลนมันก็กระโดดไปสู้กับไททันเลยเว้ยเอเลนมันก็โชว์เทพเก็บไททันไปตัวหนึ่งนะแต่แม่งดันไม่มองข้างหน้ามัวแต่ภูมิใจหันไปมองไททันที่ตัวเองฆ่าใช่ไหมเท่านั้นแหละพอแม่งหันไปมองข้างหน้าแม่งมีไททันตัวหนึ่งอ้าปากรอแดกมันอยู่เว้ยเอเลนมันก็เลยเสียขาให้ไททันตัวนั้น แล้วหมดสภาพต่อสู้ และภาพมันก็จะตัดมาที่ไอแจนที่มันกำลังจะโดนไททันลุมกินโต๊ะอยู่อามินมันก็เลยคิดแผนช่วยไอแจนจนมันหนีรอดมาได้ใช่ไหม แต่ตัวเองอ่ะดันไปโดนไททันจับกินเองเว้ยและในระหว่างที่อามินมันกำลังจะโดนไททันแดกจะกลืนลงท้องไปแล้วใช่ไหมเอเลนมันเห็นมันก็ยอมไม่ได้มันก็เลยแบบตะเกียกตะกายฝืนตัวเองมาช่วยอามินโดยการเอาตัวเองอ่ะมาง้างปากไททันไว้แล้วก็ดึงอามินออกมา มันดึงอามินออกมาได้ใช่ไหมแต่มันเอาตัวเองออกมาไม่ได้เว้ยคือแม่งแบบไม่ไหวแล้วอะเอเลนมันก็เลยโดนไททันตัวนั้นอะแดกไปเลยงับจนแขนกระเด็นลงมาตกลงหน้าอามินเลยเว้ย แล้วมิกาสะมันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้เว้ยอามินพอเห็นมิกาสะมันก็เดินถือแขนเอเลนไปแล้วก็บอกกับมิกาสะว่าเอเลนน่ะโดนแดกไปแล้วนะทำไมมึงไม่ยอมมาช่วยพอมิกาสะมาได้ยินอย่างนั้นมันก็แอบโมโหในใจเว้ยแล้วก็บอกหน้าที่ของกูคือการฆ่าไททัน แล้วมันก็แบบพุ่งไปฆ่าไททันแบบไม่สนโลกจนแก๊สของเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติของมันหมดเว้ยแล้วมันก็ไปตกลงหน้าไททันตัวที่แดกเอเลนเข้าไปไททันตัวนั้นมันก็ไม่ได้มีท่าทีอยากจะแดกมิกาสะเลยนะเว้ยมันทำท่าทำทางเหมือนมันปวดท้องจะอ้วกอะและทันใดนั้นมันก็มีมือโผล่มาจากปากไททันตัวนั้นเว้ยคือแม่งแบบแหวกปากออกมาเลยอะและร่างของไททันตัวนั้นแม่งก็ระเบิดออกมาเลยเว้ยจนเผยให้เห็นว่าแม่งมีไททันอีกตัวอยู่ในท้องมันและไททันตัวเนี้ยแม่งก็มีรูปร่างต่างจากตัวอื่นเลยนะเว้ยคือแม่งอะไม่มีผิวหนังแต่หุ้มไปด้วยมวลของกล้ามเนื้อคือแม่งแบบโคตรเท่พอออกมาได้พี่แกก็ไม่รอช้าวิ่งไปซัดหน้าไททันตัวข้างๆจนแบบหัวแม่งระเบิดเลยแม่งต่อยแรงขนาดไหนอะมือแม่งขาดไปเลยอะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะมือแม่งงอกอย่างไวแม่งโคตร healing factor โดยการต่อสู้ของไททันตัวเนี้ยแม่งเป็นการต่อสู้แบบมีมันสมองเว้ยมันไม่เหมือนไททันทั่วๆไปคือมันจะเล็งโจมตีไปที่ต้นคอที่เป็นจุดตายของไททันพอจัดการไททันที่อยู่รอบๆไปจนหมดแล้วพี่แกก็เหมือนอารมณ์ค้างนะครับแม่งวิ่งกลับมาต่อยตึกที่อยู่ข้างๆมิกาสะจนแตกไปเลยเว้ยแล้วก็ยืนมองหน้ามิกาสะมิกาสะก็ดูเหมือนจะรู้นะว่าไททันตัวเนี้ยคือเอเลนก็เลยพูดขึ้นมาว่ามันคือความผิดกูใช่ไหมเอเลนพี่แกก็เลยโมโหโวยวายคว้าตัวมิกาสะเข้าไปทำท่าจะแดกแล้วก็ดูเหมือนไททันตัวนี้มันจะรู้สึกอะไรบางอย่างก็เลยวางมิกาสะไว้ที่เดิมและพี่แกก็หมดแรงล้มลงไปเลยพอไททันมันล้มลงไปใช่ไหมลุงโซดะมันก็เหมือนจะรู้ไว้ว่าไททันตัวนี้คือเอเลน ก็เลยรีบบอกมิกาสะให้รีบผ่าต้นคอเอาเอเลนออกมาก่อนที่เอเลนมันจะผนึกรวมกับร่างของไททันโดยสมบูรณ์พอมิกาสะผ่าออกมาเท่านั้นแหละก็เป็นอย่างที่ลุงคิดเลยไททันตัวนี้มันคือเอเลนจริงๆเลยเว้ย และหนังมันก็จบค้างตรงนี้เลยทุกคนเรื่องนี้มีต่อภาคสองนะครับถ้าทุกคนชอบผมจะกลับมาสปอยภาคสองให้นะเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Attack on Titan ฉบับหนัง คือเนื้อเรื่องมันอาจจะขัดขัดใจสำหรับคนที่ดูเมะมาก่อนอยู่นะคือสำหรับผมผมก็ขัดใจพอสมควรเลยคือทำไมต้องเอาอาร์มินมาคู่กับซาชาใช่ไหมคือทำไมถึงไม่มีแอนนี่ทำไมถึงไม่มีไททันหญิงก็ตามนั้นแหละครับทุกคนเราก็ดูเพื่อความบันเทิงถ้าใครอยากจะติดตาม Attack on Titan จริงๆก็สามารถไปดูอนิเมะได้นะตอนนี้ภาคสุดท้ายแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเพื่อที่ผมจะได้ไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับสวัสดีครับ